เดี๋ยวจะพาชมวิวด้านล่างนะครับ โอ้โห ตรงนี้ชันมาก ถ้าฝนตกนี่ไม่แนะนำให้ลงมานะครับ เพราะว่า น่าจะลื่นมากแล้วน่าจะขึ้นยากครับ สุดปลายเนิน ตรงเนินซ้ายมือตรงนี้ครับ ก็จะเป็นรถบ้านอะไรเงี้ยเขาชอบมาจอดกันนะครับ พวกรถบ้านพวกรถที่เขานอนบนรถกันได้ฮะ ตรงนี้เขาจะมาจอดกันตรงนี้ เนินซ้ายมือตรงนี้ ใครที่ชอบ มาแบบชวนเพื่อนมาลงแพอะไรเงี้ยครับ ปาร์ตี้ในแพอะไรเงี้ย ร้องคาราโอเกะ ที่นี้ก็มีนะครับ มีหลายแพเลย ส่วนมากบางทีเราเห็นรถนักท่องเที่ยววิ่งเข้ามาเยอะๆเนี่ย เราก็จะแบบ เอ๊ะ นักท่องเที่ยวไปไหนนะครับ จริงๆเขาลงแพกันนะฮะ ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์นี่ โอ้โห สนุกสนานเลยครับ ใครที่ต้องการพักในแพก็มีแพเป็นที่พักนะครับ แล้วก็มีแพปลาของชาวบ้าน เป็นประมงน้ำจืดนะครับ ตรงนี้เนี่ยช่วงที่น้ำเยอะๆมากๆเนี่ย ตรงนี้หายไปเลยนะครับ ผมเคยไปดูภาพเก่าๆเนี่ย ก็คือตรงนี้ ที่เราขับรถเข้ามาเนี่ยไม่มีเลยนะครับ เราจะเห็นเนินด้านหลังเลย เป็นสองเนินอยู่กลางน้ำเลยครับ ชอบมากเวลาขับรถมาตรงนี้ทีไรนะรู้สึกเหมือนแบบ โหเรากำลังขับ ผ่านน้ำนะ เรากำลังจะเข้าไปกางเต็นท์ตรงจุดนู้นอะไรเงี้ย เส้นทางก็ รถเก๋งมาได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย เพียงแต่ว่าเป็นทางลูกรังแค่นั้นเอง ด้านบนก็เป็นที่ทำการอุทยานครับด้านหน้าเรา สำหรับใครที่ไม่อยากมากางเต็นท์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีลานกางเต็นท์หลักๆอยู่ด้านหน้าเรานะฮะเดี๋ยวเราวนซ้ายขึ้นไปเราก็จะเห็น แต่ช่วงวันหยุดยาวเนี่ยลานกางเต็นท์ทั้งสองจุดเนี่ยคนเยอะจริงๆนะครับที่นี่ ทุกคนอยากมาชมธรรมชาติมากๆ ไม่แน่ใจว่าฝั่งนู้นเป็นลานกางเต็นท์ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่ยังไม่เคยเห็นนะฮะ แต่ว่าด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เราจะไปเนี่ยซ้ายมือเนี่ยเป็นลานกางเต็นท์จุดแรก จุดนี้คนก็กางกันเยอะครับเนื่องจากพื้นที่เป็นพื้นที่แบบ ค่อนข้างที่จะเรียบนะครับ เนี่ยครับ ซ้ายมือในภาพแต่จุดนี้รถลงไปไม่ได้นะครับ หอบได้แต่เต็นท์ลงไป ก็จะมีป้ายอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านด้วยตรงนั้นเป็นจุดไฮไลท์ นี่ครับลงไปซ้ายมือหลังจาก ไอตัวเพลิงตรงนี้ครับ ลงไปซ้ายมือตรงนี้ ฝั่งขวามือจะเป็นห้องน้ำส่วนมากถ้าพวกที่แบบเต็นท์อยู่บนรถหรือว่า บางคนที่เขากางเต็นท์หรือว่านอนบนรถเนี่ยเขาจะนอนจุดนี้กันนะครับ แต่รถลงซ้ายมือไปไม่ได้เพราะว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับห้องน้ำอยู่ขวามือตรงนี้ นี่มีห้องน้ำชายหญิงอยู่ตรงนี้ ตะกี้ที่เราที่เราขึ้นมาคือเขาจะมีป้ายนี่ครับ เนี่ยทางลงแพก็จะมีเบอร์นะครับมีแพ อะไรบ้างมีเบอร์โทรศัพท์อะไรบ้างก็สามารถโทรติดต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนู้นก็คือเนินนมสาวนะครับอ่าสองเนินด้านหน้าตรงนู้น ที่เราขับมาเมื่อสักครู่นะครับ ลานกางเต็นท์ที่มีขวามือตรงนี้อ่าแล้วก็ตรงนู้นนะครับ และตรงนี้นะครับก็คือลานกางเต็นท์อีกหนึ่งจุดของที่นี่นะครับ นี่ ตรงนี้ก็วิวสวยนะครับ สามารถลงไปกางได้แต่ว่ารถลงไม่ได้นะครับต้องขนของลงไปเอง วิวธรรมชาติของที่นี่นะครับ ผมว่าสวยแทบทุกมุมมองเลยครับ อยู่ตรงไหนก็เพลินนะครับเนี่ย จากจุดนี้นี่ก็แบบ ถ้ากางเต็นท์หรือนั่งเล่นอย่างเงี้ยครับ ผมก็ว่าธรรมชาติที่นี่สวยงามนะครับ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศริมน้ำเนี่ย แนะนำเลยครับเพื่อนๆ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สั้นๆนะครับ เนื่องจากผมมาที่นี่หลายครั้งแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็อยากบันทึกความทรงจำไว้อีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปต่อกับพี่หมีเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ